สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยแอนอรดี และเพื่อนๆทุกท่านค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ค่ะ เมื่อคืนนี้คุณแม่ได้มีโอกาสไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย ที่เพิ่นมาแสดงอยู่เมืองปราจีนบุรีใกล้บ้านคุณแม่ค่ะ คุณแม่เลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องให้ได้ชมกัน เป็นครั้งแรกค่ะพี่น้อง ที่ได้ชมหมอลำใจเกินร้อยบอยแอนเบิ่งแล้วกะม่วนอยู่ค่ะพี่น้อง น้องบอยน้องแอนกะเป็นตาฮักค่ะ แล้วก็เป็นคู่รักที่สมกันหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องแอนสวยเซ็กซี่ค่ะพี่น้อง เฮากะมาฟังเพลงม่วนๆกันค่ะ ที่คุณแม่ได้นำมาฝากนะคะ
คอยคอยอายอยู่เพิ่งนาใจข้างปั๊มน้ำมันโชเฟอร์แท็กซี่คนนั้น มือนอกคนคอยตาก็คอยเลี้ยวแนบแท็กซี่จะเกิดเรื่องอย่างดอ ก็สอทว ติดไฟแดงหรือรถชนกันรู้ไหมทั้งวันน้องคอยเป็นห่วง เครื่องใน สิยา หันแช่ในหลังเป็นคู่ ข้าวเหนียวห่อนหอนหนึ่งดวงไฟและใจทางดวงป่านไหนสิมาขายพวงเป็นวงให้น้องดีใจ ขายก้อยคอยอายระวนกระวายหัวใจหดหวนทาจนเสียงไปไหม เหลือแต่หัวใจ ที่ใกล้ ปวดแล้ว